รู้สึกว่าใต้ตาหน่อยหนึ่งไหม ชอบมากเลยค่ะหมอเบนใต้ตาชอบหมดเลย
ถ้าเป็นกรณีที่ฉีดใต้ตาต้องเป็นรุ่นนี้นะคะ แต่อันนี้ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยขึ้นกับว่าปัญหาผิวของแต่ละคนด้วย ด้วยความที่ปัญหาใต้ตาของคุณมิวกี้เนี่ยเขาเป็นคนที่ผิวใต้ตาเขาบางมาก แล้วก็ร่องอ่ะไม่ได้ลึกมาก คือถ้าลึกมากๆจริงๆอะค่ะ
ค่ะ
คุณหมอจะมีรุ่นอื่นเพื่อปูรองใต้ตาให้มันเต็มกว่านี้ แล้วตัวนี้จะเป็นเก็บงานผิวที่มีริ้วรอยเล็กๆ ให้ดูเต็มขึ้นนะคะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็ช่วยในเรื่องของการลดความคล้ำได้ทำให้ใต้ตาเราดูแบบสดชื่นขึ้นนะคะ ก็จะเลือกเป็นตัว Restylane Skin Booster Vital Light นะคะ เป็นรุ่นนี้ จริงๆ ตัวนี้เช็คง่ายสุดก็คือเขามีตัว คิว อาร์ code ให้สแกน ถ้าเราใช้เสร็จปุ๊บ คุณหมอก็จะให้กล่องอยู่แล้ว เราก็สแกน คิว อาร์ code ได้ว่าสั่งซื้อจากบริษัทไหนนะคะแต่ว่าก็จะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือจะต้องมีคู่มือที่เป็นเอกสารกำกับยาภาษาไทยอีกเหมือนกันนะคะ
อืม
ดีใจมากที่สามารถทำให้คุณพี่ยอมฉีดใต้ตาได้
ใช่พอแบบได้เช็คได้ดูได้คุยกับหมอเบนแบบเป็นระยะเวลานานมากก็รู้ว่าแบบทางคลินิกคุณหมอเบนใช้ของดีจริงๆนะคะก็เลยกล้าการันตีด้วยตัวเองเลยค่ะบ๊ายบายค่ะ
Can't stop, keep going. Can't stop, keep going. Can't stop.